สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับใน Roblox Map GEF นะครับผมก็
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม
ผมเคยทำไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ก
ทำคลิป
ลับมาแล้วครับ
เมื่อหลายร้อยล้านปีหลายร้อยล้านปี
ใช่
คลิปนั้นก็น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
ยัง
คิดถึงมากเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับผมกับน้องผมก็ได้อยู่ห่างกัน หลายล้านกิโลเมตร
ไม่ถึงหลายล้าน สัก 2-3 ล้านอะ
ถึง
ล้านรอเรือนะ ตอนไหน นี่อยู่ที่ไหน
ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมเจอน้องผมเลยนะครับ
ที่ไหน
ใช่ทุกคนครับตอนนี้ผมจะเจอบ้านนะครับ
นี่ครับ
แต่ยังไม่เจอน้อง
อยากกัดโอ้ย
ผมกับน้องผมก็เลยนัดกันว่าเจอกันที่
โอ้ย เอ้ย เฮ้ย
ตลาด
กินนมก่อน
นี่ผมเจอบ้านด้วยนู่น
มีค้อนยัง
อย่าง
เออดีเดี๋ยวค้อนมาให้
ไม่รู้ดิ
เอา100 บาท
โอ้ผมเจอนะครับไอ้
โอเค
ก้อนลูกชิ้นเลย มาดิ
ชิ้น
ก้อนลูกชิ้น ก้อนลูกชิ้น มาดิ โอ้ มาก มันต้องเฝ้าของอะไรไว้แน่นอน โอ้โหไม่มีของเลย
เก็บอาหารได้ เก็บอาหารไม่ได้
ผมเจอ Energy Drink นะครับ
อ้าว อะไรวะ
โอ้น้องผมหลุดครับ
เออ
โอเคผมเจอใบไอ้บักลูกชิ้นละเฮ้ยบักลูกชิ้นมาดิดิ มาดิ ไม่ได้เจ็บมากนี่กินป๊อกโกแลตไปก่อน ตรงนี้ไม่มีของงั้นไปกันต่อ โอเคนะครับก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับก็ ใครมีคอนเทนต์อะไรแนะนำก็บอกได้นะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีคอนเทนต์พูดเลย งั้นก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกนะครับยังไม่มีสิ อี
เป๊ะเฮ้ยทุกคนไม่เห็นเลยนะ
อะไร
นินจาขึ้น เก็บอาหาร
ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาทาง
อ้าว เดี๋ยวทุกคน เออ
เอ้ยตลาดเจอตลาดแล้วผมเจอตลาดแล้ว
เอออยู่ไปก่อนตลาดอะ อันนี้ซ่อนอยู่ในตู้ ทำไมไม่
โอเคครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวนี้โคตรมืดเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอนเช้าเลยแล้วกัน
ผม ได้อยู่ในตลาดแล้วครับ
ตัดภาพดีว่า
ตัดภาพไปตอนเช้าเลยนะครับป้ายนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้จัดการไปแล้ว2ตัวนะครับ ดีดีดี โอ้ผมอย่าลืมพูดคำนี้ด้วย คำว่าอะไรนะหนมหนมอะไรนะ ค่อยพูดเดี๋ยว ให้คนดูไปคอมเมนต์แล้วกัน โอเคตอนเช้าไหมยังก่อน ดูกันก่อนนะครับผม ออกมาสำรวจสักหน่อยแล้วกัน ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ไปกันต่อ แล้วนี่ล่ะ ไม่มี
มี
ผมเจอของนะครับ โอเค มาโคไหม มาโคดีรออะไร ผมไม่สนใจหรอกว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกงั้นก็ปิดประมาณนี้เลยก็ได้ครับงั้นรอตอนเช้าไป โอเคครับทุกคนเช้าแล้วแล้วผมก็ตาย เฮ้ยหนุ่มนะหนุ่มนะ
เฮ้ยอย่าพูดดิ
ผมเจอคอร์สแล้วครับทุกคน
อะไร
ทางตลาดมีไหนวะ
รู้ไง อะไรไม่เข้าใจเดินมา
ไม่ใช่ว่าทุกทีเบ้าหน้าก็ไม่แม่เข้าทีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อะ ไปตลาด ไอ้ลูกชิ้นเปียกมานี่ ไม่กลัว อีซี่
นะ ทำไมต้องพูดคนก่อนโดน
ไม่รู้ โอเคครับผมเดินทางมาถึงตลาดแล้วครับผม มาดูกันว่าผม
โอ้ยผมโดนจับดักตรงนี้ อ๋อ
อยู่ไหนเนี่ยนะคุณอยู่ไหน มาตลาด จะเจอไหม ผมไม่เจอลูกตะกั่วเลย ลูกกรงยาเก็บไว้
ไม่มี
เฮ้ยไม่มี จ้า เฮ้ยนี่ไง ตอนนี้นะครับผมก็ได้ มันไม่มีอะไรหรอก ผมแค่
โอ้โห ที่
เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วเย้ โอเคงั้นอยู่บ้านนี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่น้องผมมานะครับ มาแล้ว
โอ้ โอ้
โอเคครับตอนนี้ผมได้ใช้มาโครนะครับในการ สร้างหรือเรียกง่ายๆก็คือใช้ซุปเปอร์2นิ้ว
ทำไมก้างมันก้างยากอย่างเลย เออติดมันแข็ง ไม่ต้องห่วงติดไว้ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่มันทำลายกำแพงได้
ปิด มันทำลายอิฐได้แบบอิฐแข็งแกร่งกว่าไม้แต่มันทำลายไม้ไม่ได้
เออ
ดีจริงๆ
ที่ผมไม่กล้าแล้วนะ ดูดิ เดี๋ยวปวกนั่นไงพูดมันไม่ฟัง
เดี๋ยวปวกมาแล้ว
เออปวกมันจะมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมมีลูกตะกั่ว้
โอ ยแหละ
ทำไมน้องผมแหลกบ่อยจัง
ก็ไม่รู้ได้ไงวะก็มันหายอีกแล้วเนี่ย
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องผมเมื่อบัญชีก่อนด้วยนะ ตอนนี้บัญชีนั้นหายตัวไปแล้ว โอเค
เอาไปพากทีหลังได้ไหมว่าอัดแบบนี้เลย
ก็ได้
อัดแบบตอนหน้าจอเลย
เอาดิได้หมด
เออ
ตอนนี้ผมได้สร้างทางขึ้นนะครับก็
ยิ่งแล้วใหญ่เลยอัดหน้าจอเลยแบบนี้
เอาไว้ดูภายนอกนะครับ ไอตัวซุปเปอร์ใหญ่มันยังไม่มา ผมขอถามน้องผมอยู่แป๊บนึงนะเฮ้ยทุกคน
อะไร
ชอบกินลูกชิ้นไหม
ไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้
นั่นแหละ อือฮึ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆว่า ไม่น่ามองเลย เข้ามาเดี๋ยวก็รู้
ไม่หลุดนะ
อยู่นี่
หลุดแล้ว
ยัง ไอ้ลูกชิ้นเปียก มันเป็นลูกชิ้นไหมเนี่ย
โอ้โหใส่ไว้ซ่อมบ้านที่ร้านไป
น้องผมเกิดปัญหาเล็กน้อยใช่ไหม
ไม่เล็กน้อยเยอะเลย
เว้ย
หยุดแทะบ้าน หยุดกินบ้าน กินบ้าน ไป ที่อยู่คนเดียวก็ไม่เยอะออกไป ออกไป
ผมไป support น้องผมนะครับเอาเลย
ไปดี จะไม่ไป
เอามา
ไปที่บ้าน เฮ้ยแทะบ้าน มานี่ มานี่ไปได้ มานี่ดีวะ ไปหลบไป มันมาอีกแล้ว
ไม่น่ามองเลย ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่า
มา
ผมจะทำสัญลักษณ์ให้น้องผมดูนะครับ
No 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 ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมขอแก้สัญลักษณ์ที่ผมทำไปโอเคเสร็จละ น่าจะได้อยู่แหละ
โห ซ่อมบ้านนี้ที่ซ่อมเช้า
น้องผมซ่อมบ้านครับเดี๋ยวผมออกไปหาของก่อน
ไม่ต้องหา
โดนลุ่มโดนลุ่ม
มาแล้วไหนโดนลุมตรงไหน
ยัง
อย่าบูด ฟังหายอีกแล้ว
<sighs>
โคตรมีคอมที่ไหน
อร่อย
โคตรมีคอมมากเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ออกไปหาของแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่แถวนี้มั้ง
แหลกจนบูดอ่ะ ที่ฟ้าอาจจะหายไปเลยมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ก้อนเนื้อนั้นน้องผมก็ได้สู้กันอยู่เล่นๆนะครับก็ วอร์มมือวอร์มมือวอร์มมือ ผมอยากได้ลูกซองว่ะ
นี่
โอ้ ตอนนี้ครับผมได้มาที่ค่ายทหารนะครับ
คือไฟเป็นเพื่อน
Energy Drink เจออีกตัวหนึ่ง โอเค เฮ้ยนี่มันกระสุนตะกัว24 นัดพอดี โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมไปถึง ทางเลยนะครับ SCP ใช่ สวย ทำอยู่
อัดได้แบบ ง่ายๆเลย
<laughs> น้องผมบอกขี้เกียจทำแล้ว
แหลกจนบูดอ่ะ
นี่ได้กระสุนไหม
โอ้
โคตรเฟี้ยว
โคตร โคตรบูด
โอ้โห
พอกับอะไร
เฮ้ยฟูด
พูดเหรอ
กินดิรออะไร
ที่แปลว่าอะไร
นั่นมันฟุต
อ๋อ พูดในเรื่องทอมแอนด์เจอรี่อ่ะ
เล่น ฮะ
ไอแมวดำๆอ่ะ
โคตรเก่าเลยนะนั่น
ไม่ได้เกา
ไม่ได้เก่าแต่แก
หรือจะเล่นมุกมันอีกไอตัวละครกำไก่ไก่เก่าน่ะ โอ้โน ผมจะสร้างที่ดินไว้อยู่นะครับทุกคน
ตอนนี้น้องผมกำลังจะสร้างบ้านชั้นบนนะ
บูดแล้วมั้ง ไม้เยอะขนาดนี้เริ่มแก่แล้ว
ผมจะเก็บอาวุธลับไว้นะครับ
คือ พูดอะไรอาวุธลับคืออะไรตายแน่
ไปดูในคลิปเอา
น่าจะรู้แล้วมั้ง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นแล้ว ปืนพกมีพกไง
ตอนนี้เราไม่มีปืนพกใช้ละ ใช่ไหม
ใช่ อยู่นิ่งๆดิไปอยู่ในมุมดิ
เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่อันนี้นะครับ แฮ่เออ
บูดเลยเป็นไง มันทำหน้ายิ้มด้วยนะ ทำหน้าเตะมันทำหน้าเตะ
เอิ่ม แล้วไงต่อ เกิดใหม่สิรออะไร
มันทำหน้าเกย์แล้วจากไปว่ะ
ผมเกิดมาที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ในบ้านนี้มีแสลง
จริง เดี๋ยวผมขอลงไปดูข้างล่างหน่อยดิ
ช็อป
เข้ามาดิวะ ตัวอะไร
ผมซื้อปืนได้ โอเคซื้อมา
ลูกแคะ
เดี๋ยวผิดอัน
มันเข้ามามันเข้ามา เรียบร้อยโดนเก
อู้ ช็อก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่อยู่บ้านเลยนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว อาวุธลับยังอยู่ไหม โอเคอาวุธลับยังอยู่ ไม่นะคนเราจะไม่พูดคำนั้นกัน
คน
ดูเหมือนว่าคลิปนี้มันใกล้ถึง20 นาทีแล้วนะทุกคน
เออ
โอ้ค้าง
ว้ายว้ายว้าย
โอเคครับทุกคนผมยังกลับมาได้
เกือบไม่แต่ก็ยังกลับไม่ได้
ก็ยังกลับไม่ได้อะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะสปอย Minecraft นะครับ ใน EP ต่อใน EP ที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับก็คือ พวกปรสิตจาก คลิป เกาะปีศาจนะครับ มันจะค่อยๆแพร่พันธุ์นะครับจน มาถึงโลกที่พวกผมอยู่นะครับก็อันตรายมากๆซึ่งบอสของมันก็คือปรสิต Ender Dragon นะครับก็สปอยไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ อย่าเถียงผู้กำกับดิ โอเค ตอนนี้ผู้กำกับมาทำงานก่อน โอเคนะครับอันนี้คือสะพานมิตรภาพนะครับ
ไม่ต่อสู้
ใช่ นี่นะครับ จะเป็นจุดที่ฮอลง เฮ้ย อันนี้ไว้ เอาไว้ฮอลง
อ๋อเหรอ
โอเคนะครับทุกคนก็ จะประมาณ
ว่าหน่อยดีกว่า
โอเคนะครับคน ตอนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เออ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ใครที่เจอผมในชีวิตจริงหรือใน Roblox นะครับ ก็อย่าลืมทักได้นะครับ ก็ โอเคครับ สวัสดีครับ
เอ้ยอย่าลืมบอกด้วยว่าถ้าเกิด มีผู้ติดตามถึง50 คน มีคนกดไลค์ถึง20ไลค์ในคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะแจก ID Map ฟีดเวล100เบ็ดออโรราเบ็ดมิติก
พอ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 โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ไปเลย
อาจจะ